สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆวันนี้เที่ยงเหมือนเดิม ตามนัดตามนัด เมื่อกี้สัญญาณไม่ค่อยดีวันนี้จะไปเหมาแผงเหมือนเดิม ถนนเหมือนเดิมถนนเหมือนเดิมถนนบางปลาเหมือนเดิม นี่จะมาเหมาแผงลุง มาแผงปลาหมึกเหมือนเดิมตามที่คุยไว้ถ้าถูกหวยงวดที่ผ่านมาจะมาเหมาแผงแล้วนะ นี่ ตอนนี้ปลาหมึกกับมันเหลือน้อยเหลือเกินเนี่ย ถูกหวยสิ
ไม่เยอะหรอก50 อารมณ์อันนี้หนูเอามาให้
นี่โอ้โหมีการมอบเสือด้วย
เฮ้ยหมอนหมอนหมอน
มอบเสือด้วยนะฮะ โอ้โห มีการมอบเสือกับ มอบเสือกับหมอนเด้อไว้ให้ลุงนอนเพราะว่าลุงเขาไม่ต้องการอะไรมากนะฮะไม่มีที่เก็บมีแค่รถ
ลุงชื่ออะไรลุงชื่ออะไร
เดี๋ยว
ชื่อวิเชียรชื่อเล่นอะไร ชื่อวิเชียรหรือวิเชียรโอเคชื่อลุงวิเชียรเนาะ
อ้าวแล้วก็มาดูอีกอย่างหนึ่งที่สาวๆเขาร่วมลงทุนเขาซื้อให้เนี่ย
ที่เปลี่ยน
นี่
ผู้ป่วย
ฮะเครื่องบดใหม่เครื่องบดใหม่
ยาสเตียรอยด์รักษาภูมิ ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆง่าย
ราคา 2,000 บาท
และถ้าติดก็มักจะมีอาการรุนแรงกว่าคนทั่วไปด้วย
สาวๆออฟฟิศโรงงานนะฮะ
และกลุ่มหนึ่งกลุ่มสุดท้ายนะคะ
ออฟฟิศโรงงาน
บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานประจำนี่โหเสี่ยงยิ่งกว่าเสี่ยงนะคะ
เกือบ 2,000 เกือบ 2,000
ต้องยอมรับเลยค่ะว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
เกือบ 2,000นี่เครื่องบดใหม่เลยนะฮะเครื่องบดใหม่
เขาเสียสละอย่างมาก ปฏิบัติงานในช่วงโควิดอย่างหนักแล้วก็มีความเหนื่อยมาก
ติดตั้งใช้งานไปเรียบร้อยเมื่อกี้
บางคนแทบไม่ได้พัก
อ้าว
ทำให้ร่างกายตกอยู่ในภาวะ
นี่สาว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  สาวสาว ขี้เหร่ขี้เหร่ทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวใจเย็นดิ เอาเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง
อืม ไม่เห็นมีใครดูเลย